ปิดฉากชีวิตน้องพราหมณ์หมาวัดป่า ประวัติเล็กๆน้อยๆก็คือ เมื่อปี 2548 พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระศรีปริยัติโกศลบิณฑบาตกับอาตมา ก็มีคนเอาหมามาปล่อย มีลูก8ตัว ก็แจกจ่ายไปตั้งชื่อว่านมลาว อยู่ต่อมาก็มีลูกชื่อส้มกับชื่อเซี่ยว ส้มกับเซี่ยวก็เอามาเลี้ยงไว้กินยาตาย ก็ เลี้ยงลูกของ ส้มเซี่ยวชื่อว่าน้องพลอย น้องพลอยก็มีออกลูกมาชื่อน้องแพรว ลูกน้องแพรว ก็ออกมา อีกตัวหนึ่งก็มาเป็นหลานน้องพราม น้องพรามนี่ก็เป็นตระกูลหลายตระกูล10 ปีตั้งแต่48เมื่อเลี้ยงไว้ก็เป็นหมาแสนรู้ นะซึ่งยายของเขาชื่อน้องพลอยก็ไปเดินธุดงค์กับพระเณรตั้งแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่แม่ กินยาตาย เกิดได้เพียง3 วันเท่านั้น ก็กำพร้าเลี้ยงไว้จนกระทั่ง มามีลูกมีหลานก็มาเหลือตัวก็คือน้องพราม ไปไหนก็เอาไปด้วยชอบธุดงค์ส่วนมากก็จะอยู่กับ อุบาสิกาวัดป่าคณะนักเรียนบาลีซึ่งวันพระก็จะไปอยู่กับโยมในศาลานั่งฟังก็สวดมนต์ อาตมามาสวนขวดมันก็ไม่มาด้วยมันชอบอยู่กับโยมอุบาสิกาสีขาว เหตุที่ตั้งชื่อน้องพรามก็เพราะว่าอยู่กับเด็กพราหมณ์เด็กที่รักษาศีลแปด พวกเด็กพราหมณ์ก็ออกลูกมาสีขาวก็ตั้งชื่อมันน้องพราม ก็อยู่กับพวกเด็กเนคขมะเวลาไปไหนก็เอาไปด้วย นี่น้องพรามก็เป็นหมาแสนรู้ให้เก็บที่นอนได้ ให้ปูที่นอนได้ไปไหนฟังรู้เรื่อง เรียก พูดคุยจะเอาหูตั้งฟังรู้เรื่อง จนกระทั่ง เวลาไปไหนมาไหนนะมีโยมเสก เฒ่าแก่โกะ หรือว่าโยม เอกหรือรถโดยสารต่างๆก็ยอมให้ขึ้นแม้แต่อาม่าเสมาเฒ่าแก่วันชัยก็ให้ขึ้นรถเข็งมาด้วยเพราะรู้ว่ามาตัวนี้ตาม ใครจะมาส่งอาตมาที่สวนกฎก็ให้มาด้วย น้องพามที่เหตุตายก็เพราะว่าอาตมาเอากระดูกงานศพให้กิน ทีนี้แมวข้างนอกเยอะแมวเขาก็อยากจะกินน้องพามก็กลัวว่าแมวจะแย่งกินด้วยความโลภ กระดูกนี่เคี้ยว2 เที่ยวกลืนเลย ก็ปรากฏว่าเอ๊ะเป็นไงไม่กินข้าวอยู่ต่อมาก็ไม่ได้ไปรักษา ก็ปล่อยไปตามบุญตามกรรมนะเขากินอะไรไม่ได้ก็ 2-3 วันก็ ตาย ก็ปิดฉากลงชีวิตคนเราเกิดมาที่พระเจ้าท่านตรัสว่าอย่าทำคนหรือสัตว์ให้เป็นที่รัก พอเวลาพลัดพรากมันเป็นทุกข์ นะเราก็ต้องรู้จักทำใจ นะอุบาสิกาวัดป่าพร้อมทั้งเด็กวัดก็แสดงความเสียใจกันก็เป็นเรื่องปกติหมาแสนรู้สัตว์ของเลี้ยง ซึ่งเราไม่ตายไปมันก็ต้องตายต้องเป็นเรื่องปกติชีวิตคนเราหรือสัตว์ที่เกิดมาก็ ต่างก็เอาร่างไว้ในแผ่นดินนี้เท่านั้นเอาแต่บุญแต่บาปไปก็ขออนุโมทนาสาธุ